นี่อันนี้สวยมากค่ะ ว้าว นี่นะคะ เหมือนจะออกดอกนะคะ ใช่เลยกำลังจะออกดอกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนสานิตบอนสีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ในสวนกันเช่นเคยนะคะ ก็ ตอนช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้ก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ก็สามารถกดติดตามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าหนูมีคลิปให้ลงลงให้ชมนะคะหรือให้ลงมีคลิปพาชมทุกวันเลยนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมได้ค่ะ มีบอนสีสวยๆมาชมไปพร้อมๆกันได้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจบอนสีนะคะ อยากลองสั่งไปปลูกนะคะ ก็สามารถจดชื่อนะคะ จดสายพันธุ์แล้วก็โทรมาสั่งกับหนูได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ เบอร์โทรหนูหนูจะขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปเลยด้านบนนะคะสำหรับใครที่ฟังหนูไม่ทันก็สามารถ จดก็ได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้หรือว่าโทรเมมเบอร์กันไว้ก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ช่วงนี้อากาศจะร้อนนิดนึงนะคะ บอนคือถ้าพี่ๆมีปัญหานะคะ แสงมันแดดมันทำให้บอนไหม้บอนใบเหี่ยวนะคะ ก็สามารถเอาสแลนคลุมอีกชั้นได้เลยนะคะ ช่วงนี้มันร้อนจัดจริงๆนะคะ ก็พยายามรดน้ำเขาช่วงเย็นๆค่ำๆหน่อยนะคะถ้ามันรดกลางวันเดี๋ยวมันจะไหม้ไปใหญ่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันให้ไปอยู่ที่ต้นละ เก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ชื่อว่ารัตนสินนะคะ รัตนสินอันนี้ป้ายชมพูนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับชายชนนะคะ เพราะเขามีต้นกำเนิดมาจากอัปสรสวรรค์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ รัตนสินให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป แปดสิบ บาทนะคะ แปดสิบ บาท นี่ค่ะ ให้ดูความป้ายนะคะ ป้ายสวยนะคะ เขาจะป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ เป็นป้ายชมพูแจ่มๆนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ ใบหอกตัวนี้จะเป็นออกโทนชมพูเหลือบนะคะใครรับนะคะ ใบหอกตัวนี้ขอเป็นหมายเลขหนึ่งหนูขออยู่ที่ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ หอกหมายเลขหนึ่งค่ะ อ่าต้นต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นมหาชัยแผงนั่นเองนะคะ เขาจะมีสีสีบนพื้นใบเนี่ยค่ะ จะเป็นสีตัวป้ายนะคะ ก็คือปกติเนี่ยจะเป็นเขียวป้ายชมพูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกัน นี่นี่ค่ะ ปกติจะเป็นป้ายประมาณนี้นะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยป้ายทางไหนแล้วแต่ใบนะคะ แต่ว่าพอเป็นแผงนะคะ ตัวแผงก็จะเป็นทั้งใบไปเลยแบบนี้ อันนี้เขาเรียกแผงชมพูนะคะ ใครรับนะคะ มหาชัยแผงหนูขออยู่ที่ราคา ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะ เขาจะกัดชมพูทั้งใบนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะม่านนางพิมพ์ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นพญาพันวังนะคะ อยู่กระถางเดียวกับพญามัจจุราชนะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้ได้สองสายพันธุ์เลย หนูขออยู่ที่ราคาเอาไปขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทละกันนะคะ อันนี้อัมพรนะคะอัมพรใครรับนะคะสำหรับอัมพรจะเป็นในแดงเม็ดขาวจะอยู่รอบๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับอัมพร นางกิมิทาเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์นะคะ สีเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นางกิมิทาเทวีค่ะ อันนี้หวานใจนะคะ ต้นลูกหวานใจเริ่มออกแล้วนะคะ หวานใจจะเป็นไม้ใบสีชมพูนะคะ มีเม็ดนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับหวานใจ อันนี้จะเป็นบางแก้วนะคะ บางแก้วไม้เก่านะคะสำหรับบางแก้วจะออกโทนชมพูทั้งใบนะคะ อันนี้ให้ไปราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ บางแก้วค่ะ อันนี้เทพสถิตนะคะ เทพสถิตนี่ อันนี้ให้ไปต้นละเอาไป ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับเทพสถิต สีเขาจะออกโทนส้มๆแดงๆนะคะ สวยมากตัวเนี้ยนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นยักษ์ปักหลันนะคะสำหรับใครที่สนใจอันนี้ยังสั่งได้นะคะ ยักษ์ปักหลันจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ป้ายตับรามเกียรติ์นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ใบแข็งมากนะคะ ก้านแข็งใบแข็งต้นแข็งเป๊ะเลยนะคะ ใครรับนะคะ สีออกแดงๆนะคะ ตัวนี้หนูขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ ให้เป็นรหัส เอาไปเป็นลูกไม้กอไก่แล้วกันนะคะ แอบมีนี่อยู่โคนต้นหนึ่งต้นนะคะ ออกไม้เหลืองนะคะนี่ อันนี้จะเป็นตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับตุ๊กแกอันนี้คือตุ๊กแกก้านดำนะคะ ใครรับนะคะ ขอราคาแปดสิบบาทนะคะ ตุ๊กแกเม็ดเขาจะมีสองสีค่ะ มีแดงกับขาวนะคะ เข้มมาก อันนี้คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ พอโตขึ้นเขาจะออกโทนส้มๆแดงๆนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปคุ้มทรัพย์ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะนี่ใบไผ่เบอร์สองนะคะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทดูทรงใบสิคะนี่มีสองสีนะคะก็คืออ่าแดงกับเขียวในหนึ่งใบนะคะ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ เบอร์สองค่ะ ต่อไปเบอร์สามนะคะ แอบมีด่างสะกิดกลางใบด้วยข้างในจะชมพูนะคะ ไล่สีกันนะคะ ตัวนี้อันนี้ขอราคาห้าสิบบาทเป็นไผ่เบอร์สามนะคะ อันนี้จะเป็นมหาเทพนะคะ มหาเทพเป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กจะเป็นเขียวทั้งใบนะคะ ตัวนี้ไม้หายากนะคะ สีสวยมากนะคะพอกัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย แต่กัดได้อีกนะคะ กัดจนไม่มีเขียวนะคะ อันนี้ให้ไปราคาสองร้อยบาทนะคะ มหาเทพค่ะ นี่อันนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกกำลังโตนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบ่งแล้วก็จะมาอัปเดตให้นะคะ นี่อันนี้ก็พลอยชมพูนะคะยิ่งโตจะยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสีเข้มสวย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีต้นแบ่งอีกนะคะหนูจะมาอัปเดตให้นะคะสำหรับพลอยชมพูตอนนี้ลูกหมดเลยนะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นขวัญดาวนะคะเวลากัดเต็มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสวยมากนะคะขวัญดาวเขาจะมีเม็ดแดงๆกระจายทั่วใบเลยนะคะนี่ตอนเด็กๆก็จะเป็นออกโทนเขียวเปิดมาก่อนนะคะใครสนใจนะคะขวัญดาวจะมีแบ่งต้นลูกสี่นิ้วนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสาววารินนะคะสาววารินอันนี้ไม่ได้ผสมดอกนะคะถ้าดอกไม่ติดจะเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือตัดทิ้งได้เลยนะคะถ้าใครมีไม้ออกดอกอยู่ที่บ้านนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นสาววารินนะคะใครชื่นชอบไม้โทนสีแบบแปลกๆตาหน่อยนะคะตัวนี้จะเป็นเส้นใบลวดลายชัดนะคะเวลาโตขึ้นสีตอนเด็กๆนะคะจะเป็นสีโทนประมาณนี้นะคะออกแบบ เขียวอ่อนๆนะคะไปทางแบบผสมเหลืองนิดนึงเดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นลูกแล้วกันจะได้เห็นภาพนะคะตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วของสาววารินนะคะอันนี้หนูพามาดูฟอร์มตอนโตนะคะทนมากใบแข็งมากนะคะตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้สำหรับสาววารินตอนเด็กนะคะจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะสาววารินนะคะอันนี้ดารานพรัตน์นะคะป้ายสวยนะคะเป็นหน้าดั้งเดิมของเขานะคะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะดารานพรัตน์นะคะอ่านี้เป็นลูกไม้นะคะบริเวณหูใบนะคะไอตัวนี้จะเป็นลักษณะพิเศษหูใบเหมือนหลังเต่านะคะบางท่านจะบอกเหมือนหลังเต่าเลยนะคะหูใบมันจะ กดลงมาถึงก้านเลยนะคะเป็นช่อสวยอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอันนี้คือใบดกดกสวยมากนะคะเป็นช่อดีมากเลยนะคะอันนี้คือเจ้าชายมาวินนั่นเองนะคะเจ้าชายมาวินกระถางนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะดูรากเขาสิคะทะลุแล้วเรียบร้อยนะคะต้นใหญ่มากนะคะเอาไปสองร้อยบาทนะคะเจ้าชายมาวินค่ะอันนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะฟอร์มนี้จะเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะชินบัญชรหนูขออยู่ที่ต้นละเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะชินบัญชรนี่ค่ะ สวยมากเดี๋ยวพอกัดลายโตนะคะสวยเลยนี่อันนี้จะเป็นไก่แก้วมาลายทองนะคะไก่แก้วมาลายทองจะเป็นไม้กัดสีนะคะจะเห็นได้ว่าเริ่มมีสีแบบขึ้นมาแล้วนะคะเวลากัดกัดได้ทั้งใบเลยนะคะไก่แก้วมาลายทองอันนี้ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสวยมาก นี่ค่ะพามาชมตอนกัดนะคะ นี่จริงๆมันจะกัดได้มากกว่านี้อีกนะคะจะกัดเป็นสีเนี้ยเชื่อมกันไปเลยทั้งใบนะคะ อันนี้ทวีลาบหน้าเข้มนะคะจะมีสองหน้าค่ะหน้านี้ใบยาวนะคะนี่แม่เขาเพิ่งฟื้นค่ะกำลังออกดอกนะคะใบก็น้อยลงนะคะ นี่ใบเล็กลงเลยนะคะดูใบล่าสุดสิคะเหลือนิดเดียวนะคะ อันนี้เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวเป็นไม้ป้ายค่ะ ถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกว่าคุณหญิงนะคะ คุณหญิง คุณหญิงกับเจ้าหญิงก็คนละตัวนะคะ ชื่อมันจะคล้ายๆกันหน่อยนะคะ ที่หนูถืออยู่นี่จะเรียกว่าเจ้าสาวนะคะ ใครรับเจ้าสาวนะคะ หนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ อันนี้อินทระรังสรรค์นะคะ อินทระรังสรรค์จะเป็นไม้หน้ามันๆเงาๆนะคะ นี่หน้าเงาหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอโตนะคะ จุดก็จะขึ้นอย่างที่หนูเคยถ่ายต้นแม่ให้ชมนะคะ ใบแข็งเป็นไม้บอนเก่าค่ะตัวนี้ ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ มีชื่อว่าอินทรรังสรรค์นะคะเนี่ยค่ะ สีจะออกเข้มๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวข้อเม็ดเขาจะขึ้นออกโทนสีแบบเม็ดชมพูเม็ดขาวประมาณนี้นะคะ อันนี้อินทรรังสรรค์นะคะ นี่ตอนนี้กำลังออกดอกอยู่พอดีด้วยนะคะ แบบๆไหน อ๋อดอกอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่หนูไปมองต้นนี้แล้วก็บอกว่าต้นนี้ออกดอกซะได้นะคะ นี่อินทรรังสรรค์นะคะ ก็จะมีแบ่งนะคะ ต้นลูกจะอยู่ที่ห้าสิบบาท ตอนเด็กๆเขาจะออกยังไม่มีเม็ดขึ้นมานะคะ จะเป็นเลื่อมๆมาก่อนนะคะนี่มีใบล่างให้ดูซะแล้วนะคะนี่ก็จะอยู่ที่ห้าสิบนะคะ ใครสนใจมีต้นลูกแบ่งนะคะ มันจะยังไม่มีจุดสีชมพูสีขาวขึ้นนะคะ อันนี้เป็นมังกรทองนะคะ ไซส์สี่นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีแข้งนะคะมังกรทองอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท น่าจะเหลืออยู่ประมาณต้นสองต้นนะคะ เดี๋ยวจะเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะ มังกรทอง อันนี้เป็นบ่อเงินนะคะ คู่มากับลูกไม้นะคะ พื้นขาวจุดแดงนะคะ ได้สองสายพันธุ์ไปเลยในกระถางนี้นะคะ ใครรับขออยู่ที่ราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท นี่บ่อเงินนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ออกแนวใบพัดเหมือนกัน อันนี้เรียกใบพัดเหมือนกัน บางคนก็จะเรียกหลังเต่านะคะ สีสวยมาก อันนี้จะออกสีเข้มๆหน่อยนะคะ เป็นม่วงแบบม่วงดำนิดนึงนะคะ เข้มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ขอราคาห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเอกราชนะคะ เอกราช เป็นไม้อ่าสีขาวนะคะ เส้นใบเขียวนะคะ ตัวนี้ขอราคาต้นละเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท เอกราชค่ะ ต่อไปรักเธอเสมอนะคะ รักเธอเสมอเป็นไม้ป้ายอีกหนึ่งตัวนะคะ ฟอร์มจะไม่สูงมากเป็นฟอร์มใบเตี้ยๆนะคะ ใบดกๆนะคะ เป็นไม้ป้าย อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ มีชื่อว่ารักเธอเสมอนะคะ นี่พรมฤาษีกำลังแบบแจ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใส่อ่างใหญ่ไว้เลยนะคะ นี่นะคะ พรมฤาษีนะคะ ตอนนี้ไซส์หกนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ว่าได้หรือยัง เพราะว่ามันเป็นไม้เขาเรียกอะไรไม้ลงหัวบ้างแล้วนะคะ อ่านี้เป็นเพชรพระอุมานะคะ ไซส์นี้จะอยู่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพชรพระอุมาเป็นไม้สีเข้มๆนะคะ เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ อันนี้ไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐี อันนี้หน้าสวยเลยกัดเรียบร้อยนะคะสำหรับไก่เศรษฐีนี่หนูให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หน้าเขาจะเป็นกัดสีแบบนี้เลยนะคะ อ่าสำหรับใครที่เมื่อวานถามถึงเทราปตีนะคะมันมืดก่อนหนูเลยไม่ได้พามาชมลูกเลยนะคะต้นลูกจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเทราปตีนะคะ ทรงใบยาวสวยนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะพอโตขึ้นพญาพันวังนี่คือใบจะแดงเลยนะคะตอนเด็กๆมันจะเป็นพื้นขาวนะคะนี่ให้ดูเลย แบบนี้นะคะ อันนี้ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรตอนนี้ไซส์สี่นิ้วกับหกนิ้วยังมีแบ่งนะคะศิลาเพชรไซส์สี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหน้าแจ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูหกนิ้วด้วยนะคะนี่ค่ะหกนิ้วนะคะไซส์หกนิ้วจะอยู่ที่ราคาอันนี้ขอสามร้อยบาทนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะ ต้นเบลอเลยนี่ค่ะอันนี้พลอยชมพูนะคะเจอหิวต้นนึงค่ะนี่นะคะดูรากเขาสิคะ โหต้นใหญ่มากใครรับนะคะไซส์นี้นะคะอาจจะเริ่มลงหัวแล้วหนูไม่แน่ใจนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะพลอยชมพูเขาจะเป็นพื้นเข้มๆแบบต้นแม่ที่หนูให้ไปอ่าให้ชมไปนะคะสวยมากอันนี้มีชื่อว่าพบรักนะคะมีอยู่ใบเดียวค่ะน่าจะเป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะพบรักนะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทละกันนะคะพบรักค่ะนี่ค่ะหริพุนชัยนะคะตัวนี้หริพุนชัยใบเขาจะยาวๆนะคะ อันนี้ไก่แดงนะคะแจ่มมากนะคะยิ่งโตยิ่งแจ่มไก่แดงนะคะ อันนี้สุดปรารถนานะคะต้นลูกยังสามารถสั่งได้นะคะสำหรับสุดปรารถนาเขาจะกัดเม็ดแบบทีเลยนะคะตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับสุดปรารถนากระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะโทนนี้ก็ออกอ่าแนวแบบสไตล์บอนเก่านะคะแต่ไม่มีชื่อนะคะตัวนี้สวยมาก นี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวหนูจะพาเดินชมไปพร้อมๆกันเลยอันนี้จะเป็นหมอปริญญานะคะหมอปริญญาอันนี้ก็จะเป็นสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาเหมือนกันต้นนี้กำลังออกดอกต้นเมื่อกี้ก็กำลังออกดอกนะคะ เหมือนจะเริ่มออกดอกกันแล้วนะคะ นี่ ไปค่ะเดี๋ยวเดินไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็สวยนะคะอันนี้หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกรเนี่ยถ้าแบบว่าเขาเรียกอะไรเต็มฟอร์มหน้าใบจะเงาเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหงส์ดรุณนะคะหงส์ดรุณสวยมากนี่ใบยาวนะคะหงส์ดรุณตอนนี้จะมีแบ่งไซส์หกสิบบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นภูพิงนะคะภูพิง นี่สีหวานๆนะคะใครชอบโทนแบบว่าหงส์ดรุณจะเป็นโทนแบบลายๆหน่อยนะคะกัดลายๆแล้วก็เป็นทรงใบยาวนะคะ นี่อย่างตรงนี้นะคะถ้าพี่ๆจำได้ตรงนี้หนูเติมดินเปลี่ยนดินไปนะคะ นี่สวยเลยนะคะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันห้อยหน่อยนะคะเพราะว่าเราเปลี่ยนดินให้ใหม่มันอาจจะกระเสานิดนึงก็ตอนนั้นหล่อน้ำลึกๆได้เลยนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นนายดอกรักนะคะเวลากัดเต็มฟอร์มนะคะแวะมาให้ชมนะคะ นี่ มันจะเป็นชมพูกระดูกขาวไปเลยทั้งใบนะคะจากที่ตอนเด็กเขาจะเป็นใบเขียวนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะอันนี้มันเริ่มยุบลงหัวนะคะใบก็เหลือน้อยลงนะคะนี่จะเป็นใบประมาณนี้ขาวๆมาเลยนะคะ นี่ค่ะเวลาโตขึ้นสวยมาก นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมาเนี่ยค่ะเวลาโตก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ อันนี้นางวิชุดานะคะนางวิชุดาอันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละเอาไปเก้าสิบบาทนะคะนางวิชุดานะคะน่าจะเป็นไม้หน่อด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดาราพันธุ์นะคะดาราพันธุ์จะเปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะเปิดขาวแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะมีแบ่งด้วยนะคะต้นลูกจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะพ่อจะให้เขาอ่าลงหัวนะคะต้องเอาออกมาไม่หล่อน้ำแบบนี้นะคะใบก็จะน้อยลงหน่อยนะคะ นี่อันนี้สวยมากค่ะ ว้าว นี่นะคะ เหมือนจะออกดอกนะคะ ใช่เลยกำลังจะออกดอกนะคะ นี่ค่ะพรหมฤาษีนะคะอันนี้ไซส์หกนิ้วนะคะก็จะเป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะแต่ตอนนี้ฟอร์มมันมีประมาณสามใบนะคะสามใบนี่นะคะ นี่จะเป็นวิจิตรจินดานะคะวิจิตรจินดาเป็นไม้กระดูกด้วยเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะสวยมากเนี่ยค่ะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะพื้นจะออกเข้มๆนะคะสำหรับวิจิตรจินดาก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะต้นละเก้าสิบบาทนะคะลูกไม้ด่างเปิดด่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่านี้เป็นไม้กาบนะคะกาบหายากอีกหนึ่งชนิดนะคะอันนี้คือมะปรางทองนะคะมะปรางทองเป็นไม้กาบช่อสวยมาเลยพื้นจะออกน้ำตาลนะคะใครรับนะคะมะปรางทองหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทสำหรับมะปรางทองนะคะไม้สะสมค่ะไม่ค่อยมีในตลาดนะคะตัวนี้ นี่ค่ะหอกเบอร์สี่นะคะขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสีสวยเลยนะคะสีเหลือบๆมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นมนเทียนทองนะคะสีเริ่มมาแล้วนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะมนเทียนทองเดี๋ยวหนูจะเอาต้นแม่ให้ดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะแปะรูปให้ชมค่ะตัวนี้นะคะมนเทียนทองอันนี้แก้วการดานะคะใบกลมนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับแก้วการดาอันนี้นพเก้านะคะไซส์นี้มีต้นเดียวนะคะอันนี้หนูจะขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะนพเก้านะคะป้ายสวยมาก นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเศรษฐีเมืองพิจิตรนะคะเศรษฐีเมืองพิจิตรไม้ใบยาวนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเศรษฐีเมืองพิจิตรนี่ค่ะ นี่ค่ะอินทระรังสรรค์นะคะไซส์ห้าสิบบาทนะคะมีจำนวนอยู่นะคะสวยมากหน้าสวยนะคะนี่อันนี้เป็นกอเลยนะคะอันนี้คือนางรากสดแผงนะคะจะแผงแล้วก็เป็นสีออกแดงๆในกอหนึ่งมีเยอะมากนะคะมีหลายต้นมากเลยนะคะสวยมากอ่าอันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะจะเป็นหน้าเข้มนะคะหน้าดั้งเดิมนะคะอันนี้ให้ไปราคาหกสิบบาทนะคะศิลาหุ้มทองค่ะฟอร์มเทพอมฤตสี่นิ้วนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเริ่มกัดกันมาแล้วตอนเด็กเขาจะเป็นใบเขียวทั้งใบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เทพอมฤตนะคะใครชื่นชอบไม้โทนขาวนะคะแต่ตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะไม้กัดสีก็คือตอนเด็กกับตอนโตสีคนละโทนกันนะคะตอนเด็กไม้ตัวนี้จะเป็นสีเขียวล้วนนะคะนะคะเหมือนใบล่างเขานะคะนี่ก็จะเขียวแบบเขียวทั้งใบเลยนะคะแล้วก็กัดมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ กัดมาจนเป็นสีขาวนะคะสะดือจะออกชมพูนิดนึงนะคะสำหรับอันนี้นะคะชื่อว่าเทพอมฤตก็จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะหรือว่าใครสนใจหกนิ้วก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะสาววารินนะคะเป็นไม้ที่แบบสวยมากนะคะอันนี้เป็นกอมาเลยนะคะมีสองต้นค่ะสองต้นคู่ใบดกๆอยู่หกนิ้วนะคะสำหรับสาววาลินไซส์นี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคาขอสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทสาววาลินนะคะสีสวยค่ะยิ่งโตจะยิ่งเข้มกว่านี้อีกนะคะตอนเด็กๆเขาจะออกสีแบบก็แปลกกว่าต้นอื่นนะคะมันจะเหลืองก็ไม่เหลืองมันจะออกแบบว่าสีแบบเขียวอ่อนๆนะคะสวยมากนี่ค่ะอันนี้พรพุทธะนะคะไม้เหลืองนะคะเหลืองแบบว่าเหลืองเขียวนะคะสวยมากเลยแล้วก็จะมีเม็ดแดงมานะคะเป็นไม้ใหม่เมื่อปีก่อนนะคะตัวนี้นี่ค่ะพรพุทธะอาจจะโตช้านิดนึงแต่ว่าใบสวยมากนะคะอันนี้ไซส์หกนิ้วนะคะใครรับหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทพรพุทธะนะคะ มีแบ่งกระถางเดียวค่ะนี่อันนี้ใบหอกนะคะเป็นหกนิ้วนะคะใบใหม่สวยมากเนี่ยค่ะ นี่ใบใหม่ล่าสุดของเขานะคะ ยกให้ดูเลยนะคะใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป นี่มีด่างกลางใบด้วยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ สองร้อยสามสิบบาทนะคะสองร้อยสามสิบบาทเป็นหอกแบบว่าเหลือบนะคะเป็นสีเหลือบๆหน่อยแล้วก็มีด่างกลางใบนะคะเป็นไซส์หกนิ้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถจดชื่อพันธุ์นะคะจดรายการไว้ได้เลยนะคะโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์นี้โทรได้เพิ่มเพื่อนได้แอดไลน์ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ